ภาคเหนือจำหน่ายสินค้าไม้ผลอัตลักษณ์ข้ามถิ่นที่ลพบุรี เวลา 15 นาฬิกาของวันที่ 5 สิงหาคม 2565 นายนาวิน อินทจักร การเกษตรที่ 6 จังหวัดเชียงใหม่ ผู้อำนวยการสำนักงานส่งเสริมและพัฒนาข้ามถิ่นของภาคเหนือ ได้เป็นประธานเปิดงานแสดงและจำหน่ายสินค้าไม้ผลอัตลักษณ์ข้ามถิ่นของภาคเหนือ เพื่อเป็นการประชาสัมพันธ์และก็ส่งเสริมการบริโภคผลไม้ และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลไม้คุณภาพดี ได้มาตรฐานการผลิตที่ปลอดภัยจากกลุ่มเกษตรกรแปลงใหญ่
จะ
และองค์กรเกษตรกรภาคเหนือโดยมุ่งหวังให้ผู้บริโภคในภูมิภาคอื่น
ทำการเปิดค่ะ ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
ได้มีโอกาสได้รับประทานผลไม้และผลิตภัณฑ์แปรรูปที่มีความสดใหม่คุณภาพดี รสชาติอร่อยของภาคเหนือ การจัดงานครั้งนี้ทีมงานผู้จัดนะครับได้นำสินค้าผลไม้และผลิตภัณฑ์มานำเสนอให้แก่ผู้บริโภคจังหวัดลพบุรี โดยกำหนดจัดงานระหว่างวันที่ 5-7 สิงหาคม 2565 ณ ลานโปรโมชั่น ห้างสรรพสินค้าบิ๊กซีซูเปอร์เซ็นเตอร์ลพบุรี กิจกรรมภายในงานประกอบไปด้วยการจัดบูธแสดงและก็จำหน่ายสินค้า ผลไม้และก็ผลิตภัณฑ์แปรรูปจากผลไม้ อาทิ ลำไยสดคุณภาพดี พันธุ์เบี้ยว อะไรวะเนี่ย เขียวลำพูน
เรียกได้ว่าพูดไปก็ไม่หมดนะคะสำหรับในครั้งนี้รวมซื้อผลผลิตที่เราได้นำมาจำหน่ายภายในงานนี้เรียก
ลำไยพันธุ์อีดอของเชียงใหม่แล้วก็เชียงรายสับปะรดภูแลส้มโอเวียงแก่น ส้มเกลี้ยงแม่พริกอะโวคาโดพบพระส้มซ่าอุทัยธานี
นะคะเรามีการแสดงสวยๆ
มะขามหวาน มะม่วงหิมพานต์อุตรดิตถ์ กระท้อนแม่ใจ ฝรั่งนครสวรรค์ กล้วยไข่กำแพงเพชร และผลิตภัณฑ์แปรรูปจากหลายจังหวัดที่ได้รวบรวมมาจำหน่ายภายในงาน การจัดงานครั้งนี้ได้รับความร่วมมือจากสำนักงานเกษตรจังหวัด 17 จังหวัดภาคเหนือ เกษตรกรกลุ่มแปลงใหญ่ และองค์กรเกษตรกรของภาคเหนือ จึงขอเชิญชวนทุกท่านได้ไปเลือกซื้อสินค้าไม้ผลอัตลักษณ์ข้ามถิ่นของดีภาคเหนือได้
เรียกได้ว่าพูดไปก็ไม่หมดนะคะสำหรับในครั้งนี้ รวมซื้อผลผลิตที่เราได้นำมาจำหน่ายภายในงานนี้
ระหว่างวันที่ 5-7 สิงหาคม 2565 นี้ ณห้างสรรพสินค้า Big C Super Center
เรียก เรามี การแสดงสวยๆมาฝากทุกๆท่านนะคะนอกเหนือจากนี้แล้วนะคะก็ยังมีกล้วย
ลพบุรีจังหวัดลพบุรีครับ